สวัสดีครับนะฮะพบผมโค้ชเชนะวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเป็นครั้งที่สองครับนั่นก็คือน้องเทพทักษิณนั่นเองนะฮะเอาละเดี๋ยวเราเราได้รู้ว่าเราจะกำลังจะมีไฟ
สวัสดีครับ ครับ
ไฟใหญ่วันที่
วันที่สี่ครับ
วันที่สี่สิงหาคมนะครับคู่ต่อสู้เป็นใคร
ใช่ครับ แต่ป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมฮะก่อนที่เราจะไปถามถึงเรื่องการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวเจอกับป้อมเพชรเนี่ยขอถามก่อนว่าไฟล่าสุดที่ผ่านมาไฟล่าสุดที่ผ่านมาเราพอใจในผลงานตัวเองหรือเปล่า
ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าเราออกอาวุธสเปะสปะ แล้วก็ยังไม่ค่อยแรงครับ
อืมเราเราได้ฝึกซ้อมเพื่อปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้แล้วหรือยัง
ใช่ครับเนี่ยแก้ไขอยู่ครับผมคิดว่าไฟต์นี้ต้องดีกว่าไฟต์ก่อนครับเพราะว่าเราจะออกให้เน้นๆขึ้น
อืมบอกให้เน้นขึ้นทีนี้เนี่ยกับป้อมเพชรเนี่ยเราได้ศึกษาข้อมูลของเขามาไหมว่า
ก็ศึกษาเขาไอตามสไตล์พีเคเขาก็ต้องออกหมัดดีครับ เพราะว่า
อืม
ไฟต์ล่าสุดเขาก็ต่อยหมัดน็อกครับ
อ่า
มีเขามีหมัดซ้ายดีครับ
อืมรู้สึกหวั่นหวั่นหรือเกรงกลัวเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่เลยนะ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมวางแผนไปยังไง
ก็ระฆังยกที่หนึ่งเริ่มก็ว่าจะเข้าไปใส่กันเลยครับ เพราะว่ามันต่อยแค่สามยกเองครับ
อ่าต่อยแค่สามยกนะ
ครับ
ตอนนี้ร่างกายเราสภาพความฟิตฟอร์มความสมบูรณ์นี้เราให้คะแนนเท่าไหร่ให้ให้ให้กี่กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เต็มร้อยครับเพราะว่าผมซ้อมมาประมาณเดือนกว่า
ซ้อมมาเดือนกว่าเลยอ่า
ใช่ครับ ไอ้ก็ต่อยไฟต์ที่ผ่านมาเสร็จก็พักประมาณสิบวันครับ ก็เริ่มซ้อมเริ่มเตะเป้าเลยครับ
อืมโอเครู้สึกเป็นไงบ้างครับกับการที่เราเราได้ขึ้นชกวันเราได้ชนะแล้วเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ใช่
อ่าเราเรามีความรู้สึกยังไงเรามีความคิดยังไง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าวันมอบทุกอย่างให้นักมวยครับ แล้วก็ผมจะต่อยให้มันให้มันกับเหมือนที่วันมอบให้ครับ
อืมเขาจะต่อยให้สนุกเหมือนกับที่วันนะฮะทางวันได้มอบโอกาสให้กับเขานะครับเรามีเป้าหมายในอนาคตของวันในการวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยอย่างไรวางอนาคตไว้ยังไง
ก็อยากไปต่อยวันใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าชนะไฟไฟต์นี้ก็อาจจะมีลุ้นไปวันใหญ่สักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า
อ่า
ตามสไตล์วันเขาก็ชอบมวยทรงแบบผมอยู่แล้ว
อ่าโอเคนั้นเราก็ต้องมาลุ้นและมาติดตามกันครับเอาละวันนี้นะก็พอหอมปากหอมคอนะครับเพราะเดี๋ยวพูดคุยกันเยอะไม่ได้เดี๋ยวเราจะเปิดเผยไตกันมากเกินไปนะก็เป็นกำลังใจให้ครับให้กับเทพทักษิณนะอย่าลืมฮะอย่าลืมติดตามรับชมนะวันที่สี่สิงหาคมครับเทพทักษิณเจอกับป้อมเพชรนะในศึกวันลุมพินีนะฮะวันศุกร์นะครับที่สี่สิงหาคมฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกับเทพทักษิณนะครับแล้วก็วันนี้กลับลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้านะกับเราโค้ชเชนนะครับแล้วก็ ในบทสัมภาษณ์จะเป็นนักกีฬาจะเป็นนักมวยคนไหนต่อไปนะฮะไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผม Coach Cheir และเทพทักษิณขอลากันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ
As I look for a better way to get through another boring day, oh yeah, oh yeah. I turn to you for a little while, hoping to catch a forbidden smile, oh yeah, oh yeah. Standing on the edge, breaking every pledge, oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I'm impossible to teach. I'm just barely out of reach. When I wake up torn and broken apart, with a long way home and fear in my heart. Oh yeah. Far too late to second guess where I've been. Every day the pain is closing in. Oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I'm impossible to teach. I'm just barely out of reach.
Yeah. Oh yeah.